กึ่งลงแล้วบ่จักอันนี้เนาะ เออ
ค้นหาเงินหาคำแล้ว
อืม
แล้วมัน
ก็อย่างที่พี่น้องเห็นก็พระก็ ล้มลงเบิดพี่น้องเบิ่งก็แตกกระจายเบิดเนาะ เฮาก็สงสัยว่าน่าจะค้นหาเงินบ่หรือจั่งใดเนาะ หรือว่าอาจจะแบบว่า แบบว่าหยังหลอนยาบ่อิหยังประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าคนปกติแล้วอะ บ่น่าเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าคนเราปกติสิรู้บาปบุญคุณโทษหั้นเดะ บ่ เจ้าเรือนใกล้เจ้าได้ยินไหม อ๋อ
นี่ฮะสองสามคืนนี่เจ้าบ่ได้นอนสามคืนนี่
บ่
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านเราพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิดคำสิเว้าอีหลีเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราก็ไอ้เห็นข่าวที่บ่ดีเกี่ยวกับไอ้ศาสนาพุทธ ในหมู่บ้านเราก็บ่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อพี่น้อง พอดีมีคนที่บ่ดีเนาะ พอดีลงไปทำลายพระพุทธรูป แบบสิ่งที่แบบชาวพุทธ เราแบบว่านับถือกราบไหว้บูชาเนาะ และก็เป็นสิ่งเดียวที่แบบยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ และก็แบบ ลงไปทำลายพระอยู่ในวัดในวาจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่า ในวัดในวาเนาะก็บ่เว้น เพราะว่าเราก็ เห็นแล้วก็เราก็รับในสิ่งที่แบบโจรหรือว่าขี้ลักคนที่บ่ดีแบบว่าได้ลงมือแบบ ทำสิ่งที่บ่ดีหั้นนะ เพราะว่าเราชาวพุทธเนาะพี่น้อง คืออย่างที่เราเว้าแบบ คือมีสิ่งเดียวที่แบบยึดเหนี่ยวจิตใจเราก็คือแบบว่าพระในวัดในวาจั่งซี้นะ แบบว่าวันพระวันหยังวันศีลวันหยังแบบคนในหมู่บ้านก็สิลงไปแบบทำบุญกราบไหว้บูชาสิ่งที่แบบเราแบบนับถือ หมู่บ้านเราก็ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรพี่น้อง มีอยู่ประมาณเกือบห้าร้อยครอบครัวเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรเนาะ เพราะว่าวันพระหรือว่าวันศีลวันหยังชาวบ้านก็สิลงให้ทำบุญคืออย่างที่เราถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางลงวัดเนาะ เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแบบว่าเสียหายแบบ ค่อนข้างที่จะหลายเลยแหละพี่น้อง แบบว่าพระอิหยังพระพุทธรูปอิหยังก็แตกหรือพังเพ เพเบิดพี่น้องหักเบิดเนาะ แบบเห็นแล้วแบบว่าเราก็ยังตกใจเนาะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราก็ บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ เราก็เลยแบบว่าตกใจแล้วก็ เห็นแล้วก็แบบว่า โอ้ แบบบ่น่าเกิดขึ้นนะ อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ บ่น่าเกิดขึ้น เพราะว่าพระนี่ก็เป็นสิ่งที่คือเฮาเว้าหั้นแหละ ชาวพุทธเฮาแบบนับถือแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮาพู้นแหละ รุ่นทวดรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาสมัยนั้นพู้นแหละ นับถือกันมาแบบว่าศาสนาพุทธหั้นนะ เดี๋ยวเฮาก็ลงมาฮอดวัดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ
ก็มีชาวบ้านลงมาเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านเนาะลงมาเบิ่งเหตุการณ์ว่าเป็นจั่งใดเดะ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นก็พระก็ล้มลงเบิดพี่น้องเบิ่ง ก็แตกกระจายเบิดเนาะ อ่า สงสัยว่าน่าจะค้นหาเงินบ่หรือจั่งใดเนาะ หรือว่าอาจจะแบบว่า แบบว่าหยังหลอนยาบ่อิหยังประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าคนปกติแล้วอะบ่น่าเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าคนเราปกติสิรู้บาปบุญคุณโทษหั้นเดะ มีแต่คนแบบว่าอาจจะแบบ แบบว่าหลอนยาบ่หรือว่าคนแบบว่าบ่ปกติหั้นนะ ถึงจะเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ ถ้าคนธรรมดาคือเราเจ้าข้อยนี่ก็บ่มีไผกล้าเฮ็ดแบบซี้ดอกพี่น้อง เพราะว่าศาสนาพุทธเราเนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้บาปกรรมนี่มันมีจริงเนาะ ถ้าคนธรรมดาก็อาจจะคนปกติหั้นนะ แบบว่าอาจจะบ่กล้าเฮ็ดเนาะ อันนี้เข้ามาค้นพี่น้อง เข้ามาค้น ค้นเบิดเนาะ บ่อนมีบ่อนไอ้ข้างในกระจกหรือว่าแว่นก็แตกเนาะ อันนี้คือแตกเบิดพี่น้อง แบบทุบเลยนะเบิ่งนี่เนาะ อ๋อโธ่ หักพังเสียหายหลายพี่น้อง แล้วก็มีอั่นชาวบ้านก็ลงมาเบิ่งก็หลายพอสมควรเนาะ แล้วก็มีทางแบบพ่อใหญ่บ้านไอ้เขาเจ้าลงมาเบิ่งเหตุการณ์เนาะ อือ แตกเบิดพี่น้อง อ๋อโธ่เนาะ เสียหายพี่น้องเอ้ย เสียหาย ถ้ามัน มันเอิ้นว่าจั่งใด มันตีเป็นเงินบ่ได้ดอกเนาะ แบบว่ามันแบบทำลายจิตใจแบบว่าชาวพุทธคือเราเนาะ เราแบบว่ากราบไหว้บูชา
ทุบแตกเบิด โอ้ เข้ามาหาซอกเอาเงินจักนี่เนาะ
โอ้ ชอกหาเงิน
เออ ซอกหาเงินเด้อนี่
บ่มันสิบาดตีน
โอ้ เพิ่นสิสร้างใหม่ โอ้ พังเบิด หักเบิดเลย
อยากรู้เลยไหนมัน
กึ่งลงแล้วบ่จักอันนี้เนาะ เออ
หาแต่เพลงฝากไปยังไงเนี่ย ค้นหาอย่าง คนหาเงินหาคำแล้ว
อืม
ว่ามัน
อืม บ่ จะ
นี่แต่พวกนี้ได้นอนบ่ได้อยู่ในนอนนะคะ
เดิกบ่เมื่อคืนนี้ บ่ เจ้าเรือนใกล้เจ้าได้ยินไหม
นี่ห้าคืนสองสามคืนนี่เจ้าบ่ได้นอนสามคืนนี่
อ๋อ บ่
เออ นี่พวกนี้
เออ หมุนเบิด
ຫັກເບິດ ແຕກເບິດ ກຶ່ງລົງກຶ่งลงหั้นนะนี่เนาะ
อืมอืม
โอ้ยเนาะ ອົງน่ะสร้างใหม่เด้อหั้นเนาะ
ไม่
องค์นั้นนะ อืม ຍູ້ກຶ่งลง
ก็สิว่าอะไรเนาะ
จักแนวสิเว้า <laughs> เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
เอามันมาหรือบ่ได้
ก็เสียหายหนักหน่วงพอสมควรพี่น้อง ที่สำคัญก็คือแบบว่ากระทบกระทั่งจิตใจชาวพุทธคือเฮาเนาะ เพราะว่าในหมู่บ้านเฮานี่ก็บ่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อพี่น้อง คืออันนี้คือเป็นครั้งแรกเนาะ และเฮาก็อยากให้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าแน่นอนแหละเนาะ แบบว่าเฮาเห็นแล้วเฮาแบบว่ามันจิตใจมันบ่อยากค่อยดีปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นแบบชาวพุทธเนาะ คือพระคือหยังในวัดในหยังเฮาก็ไอ้กราบไหว้บูชาเคารพไอ้แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาเนาะ เหตุการณ์แบบนี้ก็ตั้งแต่เฮาใหญ่ขึ้นมาก็ยังบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อในหมู่บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอยู่ไสก็บ่อยากให้เป็นแบบนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาชาวพุทธเนาะ เฮ็ดในสิ่งที่แบบว่าเฮาเคารพบูชาไปซี้มันก็เฮาก็สิรู้สึกบ่ดีเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สิจบคลิปเลยพี่น้อง ก็เห็นแล้วก็เบิดคำสิเว้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม